สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีอีกครั้งนะคะ ที่ดินสวยราคาถูกสุพรรณบุรีนะคะ อ่า พื้นที่สีเขียวนะคะ ลูกค้าแบ่งอาณาเขตให้แล้วนะคะ ตอนนี้ว่างอยู่นะคะ สองไร่สี่แสนหกนะคะ ดูวิวด้านหลังก็มีเพื่อนบ้านนะคะ โดยรวม เดี๋ยวเรามาชมพื้นที่แบบดูดินให้ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ ลูกค้า ตามที่แจ้งเลยนะคะ ล็อกนี้คือสองไร่นะคะ สองไร่ราคาสี่แสนหกหมื่นบาทนะคะ ทางเราก็แบ่งอาณาเขตให้ชัดเจนนะคะ ทำถนนให้นะคะ ถนน กว้างเจ็ดเมตรนะคะ ด้านหน้า เราตัดเป็นถนนสาธารณะนะคะ จะติดด้านหน้าโฉนดให้ลูกค้านะคะ ว่ามีถนนสาธารณะเข้าออกชัดเจนนะคะ ตรงโน้นนะคะ ตรงโน้นคือทางเข้านะคะ ที่มีเสาไฟ เราตัดถนนเข้ามานะคะ แปลงนี้จะห่างลาดยางลาดยางจะอยู่ช่วงนี้นะคะ ลาดยางแล้วเข้ามาที่ดินเรานะคะ อยู่ช่วงนี้นะ ถนนโครงการก็ช่วงนี้นะคะ ห่างลาดยางอยู่ห้าร้อยเมตรนะคะ พื้นที่สีเขียวอย่างนี้นะคะ อันนี้คือทีมงานเรานะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ราคาก็ไม่แรงนะคะ สองไร่เพียงสี่แสนหกหมื่นบาทนะคะ เป็นที่ดอนนะคะ น้ำไม่ท่วมนะคะ เป็นที่สูงนะคะ สูง อ่า ต่ำกว่าระดับถนนที่เราทำให้นิดหน่อยนะคะ ประมาณสิบ สิบห้าเซนนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบเซนนะคะ อันนี้คือเป็น ต้นสะเดานะคะ ที่แปะติดในแปลงนี้นะคะ สี่แสนหกหมื่นบาทราคานะคะ สองไร่นะคะ ค่าโอนฟรีนะคะ ลูกค้า ค่าโอนฟรี อ่า น้ำขยายเขตเข้ามาให้ ไฟฟ้าเราก็ยื่นขยายเขตเข้ามาให้ โดยที่ทางเราเสียค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะคะ อ่า ลูกค้าซื้อก็จ่ายแค่ค่าที่ดินนะคะ อันนี้มีเพื่อนบ้านนะคะ มีหลังคา ก็คือวิวโดยรวมชัดเจน ว่าน่าอยู่นะคะ น่าอยู่เลย ดินดีดินดำหญ้าขึ้นได้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ดินดำแบบนี้นะคะ ตอนนี้ฝนฝนตก ฝนตกต่อเนื่องเจ็ดวันนะคะ หญ้าก็จะขึ้นคุมแบบนี้เนาะ ล็อกนี้นะคะ ใครสนใจก็ทักอำพรมาได้นะคะ ได้ต้นไม้ได้ร่มได้ความร่มรื่นนะคะ ทักมาได้โทรเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวพรจะแจ้งเบอร์โทรให้นะคะ อ่า ล็อกสองไร่นี้หน้ากว้างติดแนวถนนนะคะ ธงธงแดงตรงนี้นะคะ มาสุดธงแดง ตรงนี้นะคะ หน้ากว้างเขาอยู่ที่ห้าสิบเก้าเมตรนะคะ ห้าสิบเก้าเมตรลึกลึกจากธงแดง อ่าที่แจ้งนี้นะคะ มาถึงธงแดงตรงริบๆนี่แหละ ลึกประมาณห้าสิบหกเมตรนะคะ ได้พื้นที่สองไร่ ใครสนใจก็ทักกันมานะคะ มีเพื่อนบ้านแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะว่าเออมาอยู่แล้วโดดเดี่ยวเดียวดายไหมมีค่ะ เราจัดใกล้ชุมชนแล้วก็ใกล้ลาดยางด้วยนะคะ พิกัดอำเภอหนองยะไซนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะ